โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวไพแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับพี่ก็จะมา cast เกมฟีฟ่าออนไลน์4นะครับวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมา 1-1 กับมาลีสวยมากx2 นะครับคือตอนนี้นะครับมาลีเนี่ยเขา stream อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเว้ยคือเมื่อกี้เนี่ยตามจริงผมจะไม่อัดคลิปแล้วนะคือผมเล่นกับเขาไปแล้วนะครับเกมหนึ่งนะครับแล้วเขาชนะ 1-0 เม็ดละ 1,000 บาทนะครับแล้วตอนนี้ผมติดเขา 1,000 บาทนะฮะแล้วเกมเนี้ยคือเกม 2 ผมเลยอัดคลิปจะมาตบปากคนแถวนี้ให้ทุกๆคนดูนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปตบไอ้มาลีกันเลยนะครับ
แหละ
มาเกมนี้กูขอเม็ด 2,000 เลยมึงทำตากูแดงเองนะมึงทำตากูแดงเถือกเองนะ
ตา แดงแดงเราแดงแดงแดงเรามาแดงแดงแดง
กูบอกเลยว่ามึงทำตากูแดงเถือกนะไอ้ตากูบอกเลยว่าตาเนี่ยมึงตายมึงตายแน่ทำตากูแดงเองนะ
ตาแดงแดงก็มาจุ่มจำแจะจะมาเจอจุ่มเจ
ไอ้คิงมึงอ้างทำไมวะโอ้โห
ไอ้เหี้ยบอลอะสมมติ
ดู ดิ
ถ้าไอ้ตาแพ้นะไอ้บอลพลิกลิ้นเลยไอ้เหี้ยบอล
โอเคครับ
ไม่
อะ
ผมก็อยู่ข้างพี่มารีไง
ตาแดงแดง
กูให้ด่ากูไปก่อน
พี่มารีก็พี่คิงก็ทำพิสูจน์ให้คนดูเห็นเลยว่าพี่ทำได้อะ
เอ้
ได้
ย
พี่จะพูดว่าทำไมวะ เฮ้ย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 
User left your channel.
เกมนี้มันเอาว่ะ
ตาแดงแดงก็มาเดี๋ยวก็จะหัวเก่า
ทำตากูแดงนะ
ตาแดงโอ้โห
โอ้
ตาแดงแดงก็โดนเจ็บโดนเจ็บหัวเก่า ตาแดงแดงโอ้
มันบ้าไปแล้วไม่พี่คิงพี่มารีอ่ะ
ใช่ใช่มันบ้าไปแล้ว
เค ลิสเคออกแล้วล่ะลิสเคอ่ะ
ตาแดงแดงน้องเจ็บหัวเก่า
เฮ้ยดูดิพี่คิงเริ่มแบบเกมแรกเสียเกมหลังเริ่มตายแบบบ้าแล้วอ่ะ ฆ่าอย่างเดียวเลยอ่ะพี่
ตาแดงแดง
ตาแดงแดงเหรอได้กำไรแล้วเว้ย1,000มึงต้องการใช่ไหม
อะไรวะเอ้า พี่มารีโดนจริงเหรอ
โดนแล้วครับเม็ดหนึ่งครับมา
ตอนนี้กูได้1,000นะ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวพี่มารีเขาตึงว่ะตอนที่พี่คิงไม่พูดอะไรเลยว่ะพี่แบบยิ้มจัดอะแบบริมฝีปากประกบกันอะ
ใช่ใช่น้อง
สมาธิเข้าสารอะ
เฮ้ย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 แม่งตาแดงมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยตัวเล็กตาแดงมาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมาคุมว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ผมมาครับช่อง
ไอ้เหี้ยตาแม่งตาแดงกลับว่ะไอ้เหี้ยไอ้ตั้มไอ้บอลไอ้ตั้มมันตาแดงคืนเฮ้ยไอ้ตั้มมันตาแดงคืนเฮ้ยเหี้ยโดน
มันเอาจริงมันขึมว่ะพี่ มันเอาว่ะพี่มารีมันเอาว่ะพี่
ไอ้เหี้ยแม่งตาแดงคืนกู
เฮ้ยพี่คิงโดน1-1ว่ะเอาว่ะเหี้ยเข้มจัดว่ะพี่ดูดิตาเหลือกด้วยลิเคออกไอ้เหี้ยตาเหลือกด้วย
เฮ้ยแอคเลยว่ะแอคเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยพี่มารีเข้มจัดว่ะเฮ้ยพี่คิงพี่ทำให้เขาเอาจริงพี่สะกิดต่อมแล้วนะเนี่ย
อุ้ย
ตอนนี้เหมือนเขาเอาจริงไปแล้วอ่ะพี่คิง
ใช่ใช่ตอนนี้แม่งต่างคนต่างตาแดงอ่ะ
แต่พี่ยังพูดแต่เนี่ยเขาเข้าฌานไปเลยอ่ะ เหมือนพวกร่างทรงเลยอ่ะ คอสาย
<laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยฟาวเหี้ยหลุดแล้ว
ตาแดงแดง Not player good game and อะไรเนี่ยฝรั่งมาดูพี่อ่ะ
อุ้ย จุดโทษมึงตาแดงใช่ไหม
อ้าวเหี้ยเรียบร้อย
มึงเจอจอห์นวิกกูนักฆ่าหน่อย
โคตรโง่อ่ะแล้วเป็นสไลด์ในเขต <laughs> มันไปวิ่งจนที่มัน
โอ้ยเฮีย
ตาแดงมึงตาแดงคืนกูดิมึงตาแดงคืนกู
พี่มาลีพูดดิพี่ว่าตาแดงๆอ่ะพี่
มันเข้าชานแล้วว่ะมันเข้าชานอีกแล้วว่ะ
มันไม่ทันแล้วล่ะผมว่า
ไอบอล ไอบอลมันเข้าชานแล้วไอตามมันเข้าชานคืนกูแล้ว
มันตึงจัดเลยพี่หน้าแบบตึงจัดเลยอ่ะ สักสามสักสี่ไปพี่คิงไปจะได้กำไรแบบกินอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ โอมากาเสะอ่ะ เขาเป็นนั่นนี่
อู้แม่งเกือบโดนแม่งเกือบโดนกูสองไอบอล
เหมือนแล้วพี่ยิงไม่เข้าไง
มานี่
โหระยะอย่างนี้แม่งไม่น่าวะ ใจสั่นแล้วนะใจสั่นแล้วนะ ปากปิดแล้วนะไม่ยิ้มแล้วนะปกติยิ้มเห็นฟันนะพี่มาลีอ่ะ
โอ้ยฟาว จุดโทษ
โอ้อะไร
เอาโว้เป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ผลของการกินอันนี้พี่เขาเรียกว่าผลของการดมเคไงมันหลอนด้วยเหี้ยฆ่าในเขตโทษอ่ะบ้าเปล่า
โอ้
เรียบร้อย
โคตรคมไอ้คิงยิงอย่างคมอ่ะลูกเนี้ย
ประตูได้แค่ยืนมองอ่ะ
นี่มึงดูไว้จอห์นวิกนักฆ่ากูบอกเลย เฮียจอห์นวิก
โอ้ยิงค่อยๆประตูได้แค่ยืนอ่ะดูดิ
ไอ้ตาตาแดงกำไอ้ตาตาแดงกำไอ้บอล
3-1
ไอ้บอลกล้วยมึงรีบพลิกข้างกล้วยมึงรีบพลิกข้าง
ผมอยู่ข้างพี่แล้วผมว่าไอ้บัตรส้มนี่แม่งไม่มีคุณสมบัติเลยจริงเล่นอย่างโง่อ่ะ
ได้ลูกโทษได้ชนะได้ด้วยเหรอ
แม่งได้แค่แรกๆไม่ชนะก็ได้ตังค์นะครับ
เนี่ยเอาอีกสักเม็ดแล้วกัน อีกสักเม็ดเลยละกัน 4-1 ไหลบอลไหลบอลไหล
เอาเข้าเหรอเข้าเหรอพี่ใช่เหรอวะไวเกินดูดิเสียขวัญแล้วนั่นน่ะเสียขวัญแล้วน่ะ
ตามมันแดงกำ เสียขวัญกำลังใจแล้วบอล
หมดขวัญกำลังใจแล้วเกาหัวเลยอ่ะ
โอเคครับทุกคนผมไหวก้าวพ่อมึงไม่ไรบอลเดี๋ยวกูถีบยัดแม่ยัดปากดี
ไปก็
สัตว์
เดี๋ยวตอนแรกพี่ปากดีแต่ตอนนี้แบบเริ่มไปแล้วอ่ะดูดิ
เงียบปาก ไป
ไปไหนโอ้ย ไปไหนล่ะไปไหน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดูไม่ได้เลยครับพี่มาลีดูดิคนดูอ่ะ
ครับผมไม่ขายหน้าหรอกครับ
มาลีอย่าให้ขายหน้าดิโอ้โหมันขายแล้วครับตอนนี้มันขายยิ่งกว่าได้เลยครับ4-1น่ะ ขายบ้านขายรถอยู่แล้วน่ะ
โอ้ยรับ
อุ้ย
เอาไม่รับล่ะ เอาฟาวเรา
เออ
นอนทำเหี้ยอะไรสวะนอนทำเหี้ยอะไร
นอนทำไมหนุ่มไหวเปล่าลุงเฮ้ยนี่เกมบอลนะเฮ้ย
นี่โอ้ยบอลมึงดูมันนอนดิสองล้อสองตาติดอะโคตรบัดซบอะ
มาลีเคยเป็นอากาตะไหมครับไม่เคยครับ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะไม่กะจะฆ่าอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเกือบไปเฮียลูกกี้
เข้านานแล้วลูกมันเกะกลางเงี้ย
เอาอุ้ย
เกมอะไรก็แพ้เขาโอ้โห
เฮ้ยลำหน้า
ที่ผมชนะคนไม่เห็นพูดบ้างไหมครับ
โคตรเข้มเลยว่ะตาไอ้ลูกชูโอ้โหพี่แต่แบบอะไรอ่ะเต็มไปหมดเต็มเม้นต์อ่ะ
เอาไม่ล้ำ 5-1บอล
5-1พี่กิ๊กเอา6เลยพี่เอา 6เลย 10,000
ได้น้อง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 
60,000 พอดีพี่ 10,000 พอดีไอ้สว่างพันเนี่ยดูดิ
ได้น้อง
โอ้โห5-1ภูสวัสดิ์
โอเคน้อง
ดูดิพี่ดูหน้าเขาก่อนดิพี่เนี่ยดูดิซึมแล้วล่ะ
ตามมาแดงแล้วตามมาแดงแล้วตามมาแดงแล้ว
พี่เขาซึมไม่ได้ละน้ำตาไหลอ่ะซึมแล้วล่ะ เล่นยังไงก็ไม่ชนะถ้าเล่นแบบนี้กระบือมาลีขายขำโอ้โห
เฮ้ย กูโดนเลยบอลไอ้โง่เงียบปากดิ
เอาเหรอ เอา ไว้ผมให้กำลังใจพี่อยู่ไง
ไอ้เหี้ยล้นยิงกูไอ้สัตว์
มันเอาว่ะมันเอาว่ะพี่เขาไม่พูดเลยเลย นี่
ตั้งใจเล่นพี่ที่เขาเงียบอะ
เข้าชาร์จว่ะ
มันเอากูแล้ววะ
ยังไงเขาไม่ชนะแล้วพี่มันสายเกินไปละ
ไม่ชนะแล้วแต่มันจะยิงคืนกูได้ปะเนี่ย
เขาจะมาเก่งอะไรตอนนี้เขาจะเป็นสลับร่างกับพระเจ้าเขาก็ชนะพี่ไม่ได้หรอกตอนเนี้ย หมดเวลาของไอ้ปัญญาอ่อนละ
เฮ้ย อุ้ยแม่งฉลับเฉยๆมันเอากูยับเลยว่ะไอ้บอลมันบุกกูยับเลยว่ะไอ้เหี้ยตามันแดงขึ้นก่ำเลยอ่ะ
แต่มันไม่ทันแล้วไงพี่มันไม่ทันเวลาแล้วไงโอ้โหมันเอาแบบมันกะจะเอาพี่ตายอ่ะพี่
ดีนะมันไม่กดที่มึงตั้งไว้เหี้ย
<laughs>
กูขับตอนมันเสียบอ่ะ
เสียบไหลไปนู่นเลยไอ้เนี่ย
ไอ้ที่เล่นอย่างนี้
เรื่องอย่างนี้อะไรครับคุณทีคุณถ่วงเวลาคุณไม่พูดอ่ะคุณมาลี
ผมไม่เงียบครับผมพูดอยู่ครับ
คุณพูดในใจหรือเปล่า ซึมจัดเนี่ย
เออไอ้บอลได้อะไรวะได้5,000ได้5,000ได้5,000
ก็2 2 5
เอาดิขึ้นดิกูให้มึงขึ้นกูให้มึงขึ้นอ่ะ
5 6 6,000อ่ะ
กูให้เวลาขึ้น
ก็ได้ 5,000ก็ได้5,000ว่าตาที่แล้วพี่คิงชนะไง
6,000ติ
ตอนที่แล้วตาชนะไง
ไอพี่มาลีชนะไง
เกมผมติดไว้ก่อนเหมือนคุณนะเกมที่โอนนะ
ได้เอาเกมเอาเม็ดเท่าไหร่อ่ะเกมเนี้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
3,000ไม่ได้ 3,000
เหลือ 3,000นะเอาเดี๋ยว
ว้ายนึก
ไม่ได้3,000มาเลย
ว่าจะพูดว่าเอาเม็ด5,000ใหญ่เพี้ยน
แล้วเล่นดีๆอย่าบิด
เขาจะจ่ายหรือเปล่าวะน่ะพี่
จะจ่ายใช่ไหม
จ่ายครับ
ชัวร์ไหมฮัลโหลเพื่อน
ไม่พี่มาลีไม่ร้องเพลงแล้วเหรอพี่
ฮัลโหลเพื่อนชัวร์ไหม
ได้อะไรชัวร์ครับ
โอเค
รำคาญไอ้บอลปิดเสียงไปก่อนดิรำคาญมึงอะเขาบอก
ซึมเลย ไม่เอา พี่แพ้แล้วพี่จะมาพานผมทำไม
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูไม่เสียบกูดิ เฮ้ยเกินมึงเสียบมึงมาปุ๊บมึงเสียบกูเลยอ่ะบอลดูมันเสียบพี่ดิน้อง
เรียบร้อยต้นเกม ไม่เป็นไรพี่ผมว่าพี่ชนะอยู่แล้วล่ะไอ้สว่านเนี่ย
ได้น้อง
สู้ๆไว้พี่
โอเคน้อง
ได้น้องเคน้องหนูเคกป่ะ
มีความผิดอะไรอะไรก็คนชนะเขาแบบมีชัยครับไม่เหมือนมีขี้แพ้อย่างคุณครับพูดอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่
สว่านเล่นสกปรกไอ้เหี้ย
ใช่น้อง
เอาดิไม่บ้าดิตาแดงๆอะไรบ้าขึ้นมาดิ
ไอ้ตามึงแดงยังกูอยากรู้
เออ <laughs>
ถ้าตามึงไม่ยังไม่แดงเดี๋ยวกูจัดให้มันแดงเอง อุ้ยอุ้ย ถ้าตามึงยัง
ไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่
อุ้ยเออได้อยู่
เดี๋ยวกงอ่ะ ขาสั่นอ่ะ แล้วดูช่องไม่มีแอดมินพวกไอจีนพวกอะไรมาฝันแล้วช่องมันจะบิน
เอ้ยลมเองลมเองโอเค
โอ้ยยี่คิงแม่งแบบล็อก3ล็อก4แม่งเสี่ยวจัดไอบอลมึงดูลูกนี้ดิ
โหผ่าน3ผ่าน4ผ่านเป็นร้อยหลอกควายเป็นร้อยเลยอ่ะอยู่หน้าโกพร้อมกับ10คนโดนหลอกแบบยืนงงอ่ะ
อุ้ยไม่เข้าได้ไงวะ
เล่นอย่างนี้หรอ เล่นอย่างนี้หรอจะไปแข่ง
เฮ้ย
ได้5,000อ่ะแข่งได้ยังอ่ะ
5,000อ่ะ50อ่ะ 552อ่ะ
ไม่แต่ถ้าไม่แข่งเขาไม่ได้นับเป็นตังค์นะเขานับเป็นเม็ด
ใช่อะไรเขา
เฮ้ยเขานับเป็นเกม
นับชนะแพ้
เออก็ชนะ
นับเป็นเม็ดอะไรอ่ะ
แล้วเป็นอะไรไอ้ปัญญาอ่อน
บ้า
บ้ามึงแพ้แล้วมึงบ้า
เฮ้ยฟาว
<laughs> เจ็บขาน่ะ
เขาตีอะไรบ้าเปล่า
ไปลูกนี้มาเปเล่ลงมาแล้วมา
เฮ้ยยัดเค้กเหี้ยแม่งเปเล่มาแล้วว่ะไอ้บอลคุยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ตัว
ทำพี่อะไรไม่ได้หรอกเปเล่อะ
ทุกคนดูลูกนี้นะผมทำอะไรดู
ทำดิทำดิผมรอดูอยู่อะทำดิ
ตาแดงจมูกขาว
อุ้ย
พี่คิงต้องยิงหนึ่งลูกก่อนพี่ให้มันไหลพี่
อุ้ยมันเสียบกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
พวกสกปรกมันเล่นไงพี่ก็เอาแม่งดิ ไม่ดีกว่าพี่อย่าลดตัวเลย
คอมเมนต์เป็นมวยกูบล็อกแน่คือใจอะไรนะครับ
อุ้ย
ตัวสกปรกไม่พอเล่นสกปรกอีกโอ้โห คนดูโดเนทอย่างแรงอ่ะ
โอ้ยชุดลำหน้า
ล้ำหน้า
<laughs> เขาอ่อนให้ได้ใจพอเขาเอาจริงเงียบโอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วมีแต่คนดูพิมพ์ว่าเงียบเต็มเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ย
บอลเฮียกูโดนบุกอย่างเดียวเลยว่ะ เฮ้ย
พี่มารีชนะ ด่าพี่คิง
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ทำไมเดี๋ยวนี้กูบุกมันไม่ค่อยได้เลยวะ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
เขาเข้าจานไหมพี่เห็นเขาพูดไหมล่ะพี่เห็นเขาพูดไหมตอนเนี้ย เขาตึงจัดอะตึงเชียดจัดอะตอนเนี้ยยิ้มไม่ออกอะ
เปิด โอ้เฮ้ยเชี่ยโดนบุกเดียวเลยว่ะบอล
โอ้ยได้หมด
พี่คิงต้องแบบมีกลยุทธ์ใหม่
ฝีมือกูตกอ่ะบอลฝีมือพี่ตก
ไม่งั้นมันเอาพี่แน่พี่ฟังผมนะจังหวะเนี้ยมันเริ่มละ
ฝีมือพี่ตกตอนนี้ฝีมือพี่ตกพี่รู้สึกว่าฝีมือพี่ตก
มันเริ่มเอาละ โดนอะไรเนี่ย
โอ้
ป้องป้องป้อง
ไอบอลโดนว่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
ดูเดี๋ยวโคตรสวยอะลูกเนี้ยป้องป้องป้อง
โอ้เขาเอาแบบนิ่มๆเลยอ่ะพี่คิงดูดิเขายิงพี่แบบนิ่มๆอ่ะ
พี่โดนตอนนี้บอกพี่รู้ตัวเลยว่าฝีมือพี่ตก
เฮ้ยเกมนี้พี่คิงแพ้นี่ เมื่อกี้ stream กระตุกพี่ stream ค้างแล้วมาแล้ว
เอา ออกมาทำเหี้ยอะไรฮะไอ้สว่างไอ้สว่างมึงออกมาทำไม ฮะมึงออกมาทำไมปัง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 
อะไรวะ ดึงเข้าเหรอพี่
เออทะลุช่องอย่างสวยอ่ะ เหม็น
โหดูดิหลุดมาโคตรดีอะแบ็คดีนะแบ็ค3ตัวแต่ว่าไอ้คนเล่นโง่เอาประตูออกมาด้วยไร้สมองที่หาย มาลีเล่นด้วยความแค้น
เออโอ้โหเฮ้ยเอ้ยดูฟาวอาจารย์
<laughs> แบ็คข้างแล้วว่ะพี่
โอ้ยโอ้ย
โดนยิงคืนแล้วแม่งบ้าไอ้
แม่งเสียบกูแม่งเสียบ้กูยับเลยอ่ะตอนนี้มันเสียบกูยับเลยบอล
นรกเอ ย ก็เอาคืนสิพี่ก็เอาคืนแม่งดิ ใช้แผนแดงเลยพี่คิงในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออก
เดี๋ยวกูจะหาทางออกให้แม่งเอง นี่ไง2-1บอล
เออจริง แค่นั้นแหละทางโอ้ดูดิมันเสียบแบบกะเอาตายอ่ะ
เออมันกากเอากูตายเลย
หิวชัยชนะจัดเลยอ่ะ
ไอ้บอลวันนี้กูขอ10,000 บอลกูขอ10,000
กลัวไม่ได้ชนะ ได้พี่สบายอ่ะเนี่ยได้แน่นอนได้แต่ควายพันเนี่ยพี่เอ้ยคิดอะไรเยอะเนี่ย
เออโง่ เอา
บอลกูรำคาญเสียงไอ้บอลว่ะเริ่มรำคาญแล้ว
อุ้ย
พานดูดิพี่กิงพานมั่วเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้บอลไอ้ตาเสียบมั่วเลยอะ
กูคนรำคาญเสียงไอ้บอลไหม
ผมจะเงียบนะผมจะเงียบแล้วถ้าพี่ยิงไม่ได้นะกูจะด่าด้วยเดี๋ยวกูจะเงียบให้ลูกนึงอ่ะ
มึงโง่ช้าไอ้สัตว์มึงช้าใช่ไหม โอ้ยฟาว เออ
อะไรอะไรต่ออะไรไม่ใช่หรอ
วิ วิ เกือบไอ้บอลมันเกือบโดนกูมันเกือบโดนฉี่เฉียวหัวบอล
โอเคครับส
มันสมาธิ
โอ้ย
จเชียงราย
อยู่พี่
ตอนนี้ได้ 8,000 แล้วบอลน้อง
ขอเท่าทุนก่อนตอนนี้ กูต้องยิงไป3-1อ่ะ ไป 3-2อ่ะ
ทำได้ปะล่ะ ทำได้ปะล่ะ
ได้เดี๋ยวก็รู้กันว่ากูทำได้เปล่า
ออกไอ้บอลให้กูเปิดตาแดงเลยปะ อ่ะเดี๋ยวกูเปิดตาแดงให้ดูเดี๋ยวกูเปิดตาแดงให้ดูมา
ใช้กับมันเลยใช้กับมันเลย
กูไหวกูไหว
กูบอกเลยถ้ากูใช้แผนนี้นะถ้ากูเปิดตาแดงเมื่อไหร่อ่ะไอ้บอลรู้ดีถ้ากูเปิดตาแดงกูเปิดแล้วไอ้บอลกูเปิดแล้วกูบอกเลยถ้ากูเปิดตาแดงเมื่อไหร่ตายอ่ะ
ไอบอลเหมือนเก่ง
มึงเตรียมตัวตายเลยตอนเนี้ย แผนบุกเต็มร้อยอ่ะ
มาดิกูก็บอลที่เด็ดมาดิบอลที่เด็ด
นี่แผนบุกเต็มร้อยไป อุ้ย
ตาแดงแดงมันเจ็ด
อุ้ยออกมาฉลาดอุ้ยไม่ออกด้วย เอ้า
ไปเล่
มันเปิดชัวร์ อุ้ยโดนว่ะอย่างงี้เอ้าโง่
โอ้ยเฮียทำดีสุดแล้วครับ
เฮ้ยเฮียผมไม่เข้าลูกนี้จะเข้าลูกไหนวะน่ะ
ไหวครับไหว
โอ้
เออ
เฮีย ขออีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึง เอา
มึงไม่รับวะ
อุ้ย
ไม่เข้าอยู่แล้วครับ
ไอ้เหี้ยลูกสูตร อุ้ยแผนตาแดงครึ่งหลังบุกแหลกอะ ยังไงก็ได้อีกเม็ดนึงวะ อุ้ยไอ้เหี้ยบุกแหลก้
เฮียเอ ย
โอ้ลำหน้าป่าวะโอ้ลำหน้าไอ้เหี้ย
เออโง่หลายตายซะไอ้เหี้ย
โอ้ย เอา
โอ้ยเฮียเอ้ยมันจะเล่นลิ้นไอ้เหี้ย
ไปแผนตาแดงแผนตาแดง
โอ้หลุด
อ้าวโก ไอ้บอล3-1บอล เจอแผนตาแดงกูไอ้สัตว์
สู้แล้วเต็มที่เลย
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ยเยอะ
ไม่เป็นไรพี่พี่ทำดีสุดแล้ว
โอเค
เล่นเต็มที่ไว้เผื่อกลับมาชนะ
โอ้มันจะได้คืนเม็ดนึงว่ะ เออ
โอ้โหเฮีย เอ้า
เออ อุ้ย อุ้ย เอาไม่เข้ามึงโอ้ โอ้
เป็นอะไรโอนทีเดียวเลขบัญชีมา
11,000 11,000 11,000เกมกี่บาทเดียวไม่เท่าไหร่
โอนมา กูขอแก้ครับขอแก้ได้ไหมอีกเกม
ได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ขอไม่ละ5,000ผมยิง2-0ปุ๊บผมวันนี้เลยผมเลิกเลยขอมันยิงนี่
ได้ ได้ได้
วัดไหมทุกคนเอาผมไม่บีดผมไม่บีดเอาเชี่ยเอาจริงๆ เป็นละ5,000พอ
ได้ยินกูปะ
ได้ยิน
มา ไม่น่าผ่านนะ
ครับผม
เอ้า นอนทำไม โอ้
นอนเฉยๆรอบอล
สัตว์ไอ้ไม่น่าพันด้วยไอ้สัตว์
มาขอสองเม็ดพอ
กูจะไม่ให้สักเม็ด กูจะไม่ให้สักเม็ด
กูจะเอา กูจะเอา
ก็กูจะไม่ให้อ่ะ
ก็กูจะเอา
ก็กูจะไม่ให้อ่ะ ก็กูจะไม่ให้อ่ะถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้ดิ
ก็กูจะเอาไง
ไม่ให้ก็คือไม่ให้ดิวะ ไม่ให้ก็คือไม่ให้ โอเคป่ะ ฮะปังปังปัง
เพราะว่าเรามาเยือน
16,000 16,000นะเพื่อน
บ้านเขาด้วยเปล่า
16,000นะเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน
ครับ
ได้ครับโอ้เอาโง่
สั่นเป็นทั้งตัวเลยวะเฮีย
ตอนนั้นอย่าห้าวกูบอกแล้วอย่าห้าว เออชกกันเองไอ้เหี้ย
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรมีซับกันเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย
อุ้ยโอ้โห โอ้
เออรับไป
โอ้แม่ง
รับยิ่งกว่าเสือชานเต้อีกกูจะบอกไว้
ล้ำหน้า
รับอะไรครับโอ้โหอองลี โอ้ยเฮีย
ของมาก
นี่เลยครับ อะไร
อะไรล่ะ2-0อะไรล่ะ
โอนเลย โอนเลยขอเร่งมาพอละหมดพอแล้วโอ้โหเฮียอะไรครับมึงมาเสียให้กูไหมล่ะ โอ้ พอละ เลิก เอาแค่ครึ่งเดียวพอเผื่อตีเป็นทั้งสองได้
อ๋อ
สู้ดิพี่สู้
โอเคสู้กูได้ยินน้องกูพูดแล้วน้องต้องสู้
เป็นกำลังใจให้ครับ
ได้ครับน้องถ้ากูโดนอีกเม็ดหนึ่งเรียกกูลูกกะหรี่ได้เลย
เกินเกิน
จริงน้อง เหมือน AI แม่งเอ๋อว่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลไอ้ต้องพูดว่าอะไรนะฮัลโหล
บอลแม่งคุกคิกข้างหน้าเหี้ย
ไอ้บอสไอ้ต้องพูดว่าอะไรนะบอส บอส
อะไรครับ
ผมพูดไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยกูบอกกูจะไม่เล่นต่อแล้วโบ๊ทเมื่อกี้นี่เหี้ย
<laughs> ไหล
โดนอีกแล้ว
ฮัลโหลเพื่อน
ครับเราเลขบัญชีมาเลยจะได้โอนทีเดียว
31,000แล้วเนี่ยตา
ก็เลขบัญชีมากูจะโอนทีเดียว
ก็เดี๋ยวจะเล่นต่อไหมเนี่ยจะตีไหมเนี่ยจะตีตื้นไหมเนี่ย
ไม่ตีแล้วพอแล้ว
โอเคเอาแล้วเล่นอีกทำไมอ่ะเอาเล่นอีกไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็ไม่เล่นแล้วก็ไปดี
เอาก็ออกดิ เดี๋ยวยิงกูอีก เอาเฮ้ยแสดงว่าเล่นอยู่นะเฮ้ย
เล่นไงอยู่เล่นดิ
จะเล่นไม่เล่นเนี่ยเฮ้ย
เล่นครับเกมให้มันจบไปเลยมา
มาดิ
มากูจะโดนเท่าไหร่ก็โดนเลยเฮีย จ่ายแล้วก็จ่ายแล้ว ขอให้แม่งเผื่อรถนี้เอ้า โอ้ยดี พอแล้วเอายอมใจเลย
ก็ยอมเลยก็ยอมเลย
ทุกคนไอ้เหี้ยโดนโยกโดนโยกโดนโยกมันโดนกูโยกเห็นป่ะ
เออยอมยอมยอมเพราะว่าเดี๋ยวมากกว่านี้
ยัง
เอากูไม่อยากยิงมึงแล้วกูฝากปล่อยให้
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับอยากโดนอีกครับ
เอาก็พอเถอะแค่นี้ไม่จ่ายแล้วดูจากทรงแล้วเนี่ยพอแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
จ่ายครับจ่ายครับจ่ายครับไม่เอาไม่เอาถ้าออกเสียตังค์หมดเลยครับเริ่มใหม่นะครับ
ไอ้เหี้ยดูดิ
ต่อเลยมาดิเขาดูบอลต่อเลยก็ต่อ
สวยสวยพี่
โอ้โห ล็อก เฮ้ย
โอ้ คามุย เป่งเป่งเป่งเอ้า เป่ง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 ว้าวอ่ะ
พอยัง
คนคูคิกยังทำไม
พอเถอะ
ทำไมไอ้จอก
เอาพอเถอะ
กูไม่มีคำว่าพอหรอก
โอ้ เดี๋ยวกูกินมึงเยอะเดี๋ยวมึงก็ไม่จ่ายไงกูเลยให้มึงน้อยๆนี่ไง
จ่ายครับ
พอเถอะเอาน้อยดีกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดเว้ย
กลัวดิพอกูแบบเบิ้งเบิ้งเบิ้งปุ๊บกลัว
พอเถอะเพื่อน
โลนะเด้อ เอ้าไอ้เหี้ยเออกูจะจ่ายให้ตัวนึงเอ้า
ออกมาโดนนะมึง
เป้งเฮ้ย มือโก
พอเถอะเพื่อนคิงไม่อยากยิงเพื่อนแล้ว เออเอาแค่นี้พอ 15,000 บวกอีก 10,000เหรอเพื่อน
โอ้คามุย ในสังสาระ
กูรู้อยู่แล้ว ได้เล่นลิ้นลูกตา ได้กูรู้อยู่แล้วมึงไม่จ่ายกูรู้อยู่แล้วไอ้ตาคือแบบโดนบิดอะครับโดนมันคามุยแล้วมันทำตาผมตาลึกลักลึกลักลึกลักอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้อยู่แล้วแหละไอตัวผมมารู้อยู่แล้วว่ามันบิดผมแน่นอนนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ